สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็สิพามาเบิ่งเห็ดนะครับ หลังจากที่เราตัดดอกไปแล้วนะครับเนาะเราก็สิมา เบิ่งครับมันสิเป็น ลักษณะแบบใดนะครับเนาะหลังจากที่ตัดดอกไปแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มาเบิ่งก้อนเห็ดนะครับเนาะก้อนเชื้อเห็ดที่ตัดดอกไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ สามสี่ มื้อที่แล้วนะครับ มาก้อนเชื้อเห็ดเราสิเป็นลักษณะแบบใดอยู่ดีบ่นะครับเนาะมาเบิ่งก่อนครับ มาเบิ่งกันครับ ครับลักษณะก้อนเชื้อเห็ดเนาะครับหลังจากที่เราตัดดอกไปแล้วครับก็สิเหลือขวัญเพิ่นเหลือขวัญเห็ด นะครับเนาะเพิ่นก็สิเริ่มเน่าครับ สามสี่ มื้อไปแล้วเพิ่นสิเริ่มเน่านะครับเนาะ แกสิปล่อยให้เพิ่นเน่า เมื่อนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็จังสิมาล้างหน้าก้อนเชื้อครับ ล้างหน้าก้อนเชื้อพวกนี้ให้ บ่ให้เหลือ ขวัญเห็ดพวกนี้ครับเนาะเพื่อสิให้เพิ่นพักโตครับเพื่อสิให้ก้อนเชื้อพักโตแล้วก็ สิแท่งดอกสิเกิดดอกเห็ดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เพิ่น ขวัญเพิ่นเน่าหมดแล้วนะครับแล้วเราก็สิมาล้างหน้าทำความสะอาดนะครับ เราก็สิมาล้างหน้าทำความสะอาดนะครับ ก็สิให้เพิ่น พักโตครับ หลังจากนั้นเพิ่นพักโตแล้ว สองสามมื้อนะครับเนาะหรือแต่แล้วแต่สภาพอากาศ ก็คือเพิ่นสิเกิดเสื้อเออเพิ่นสิเกิดดอกขึ้นมาใหม่เนาะเกิดดอกเห็ดขึ้นมาใหม่ครับ ครับก็คือลักษณะสีก็คือนี่ แบบนี้ล้างหน้าได้ครับล้างได้ครับ ว่าเพิ่นเน่าไปแล้วครับแต่ว่าเพิ่นก็เน่าบ่ทันหมดทุกก้อนนะครับให้เพิ่นก็สิถ่าให้เพิ่นเน่าเฮาจังสิล้างเทื่อเดียวพร้อมกันไปเลยเพื่อความง่ายนะครับเนาะ ครับ ก้อนเชื้อเฮาก็สิประมาณนี้ครับ จำนวนห้าร้อยก้อนครับ แต่ว่าคือตอน หันเพิ่นให้ผลผลิตไปก็ประมาณได้ได้หกโลนะครับเนาะรอบแรกได้หกกิโล ครับก็ถือว่าก้อนเชื้อเพิ่นสมบูรณ์ดีครับแข็งแรงดีครับบ่มีเชื้อราครับแล้วก็ความเสียหายก็มีอยู่เพียง นิดหน่อยครับ ตัวนี้นี่ก็คือเชื้อเพิ่นเดินบ่เต็มที่นะครับเนาะ เชื้อเพิ่นเดินบ่เต็มที่เพิ่นก็บ่ทันออกดอกครับ ครับก็สิมีอยู่ก้อนหนึ่งครับ ที่เสียหายนะครับเนาะก็คือมันบ่มีเสือเลยครับเสือบ่เดินครับ ก็คือเสือเพิ่นบ่เดินเลยนี่ครับก็สิจุ ประมาณนี้ครับตั้งแต่ ออก ตั้งแต่เพิ่นมาส่งนะครับเนาะ มันก็คือลักษณะของเพิ่นก็คือน้ำก็มีชุ่มอยู่ครับแต่ว่าเสือเห็ดบ่เดินครับ ก็หมายถึงว่าเสือก็คือเสือสิบ่สมบูรณ์ครับเนาะ ก็คือใส่บ่ได้ก้อนเสือก้อนนี้ครับ แต่ก็บ่แม่นบ่มีเสือล่าครับแต่ว่ามันเสือมันบ่เดินซื่อๆครับ ครับที่เห็นลักษณะดำๆนี่ก็คือหนาก้อนเชื้อนะครับเนาะที่เพิ่นถืออากาศนะครับเนาะหรือเป็น มันเพิ่นถืออากาศครับแต่ดำๆพวกนี้ก็คือเป็น สารอาหาร ของเชื้อเห็ดนะครับเนาะบ่แม่นเชื้อรานะครับเด้อแต่เป็นขาวๆพวกนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ด ครับแต่ที่เห็นดำๆนี่บ่แม่นเชื้อราครับคือคือเป็นก้อนเชื้อนะครับคือเพิ่นถืออากาศมันเป็นสีดำซื่อๆครับ ครับอีก อีกจักสองสามมื้อนะครับเนาะ กับไอ้ต้นขัวเพิ่นนี่ก็คือสิเน่าหมดนะครับเนาะก็สิมาล้างหน้าครับหลังจากนั้นเราก็สิให้เพิ่นพักโตครับก็สิให้เพิ่นเกิดดอกขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ครับการปลูกเห็ดขอนขาวก็บ่ยากนะครับเนาะ การที่ปลูกเห็ดขอนขาวก็บ่บ่ยากครับก็ถือว่าบ่ยากครับเนาะ แต่ว่าก้อนเชื้อนี่ก็คือ ผมบ่ได้เฮ็ดเองครับ ก็คือสั่งมานะครับเนาะก็สั่งมา สั่งมาจากพี่น้องกันนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดขายนะครับเนาะ ก็คือได้ในราคา ได้ได้ได้ในราคาพี่น้องครับ ก็คือสิถือถือแน่นะครับเนาะผมก็สิบ่บอกราคาไว้นะครับ ว่าได้ในราคาต้นทุนครับ ก็คือพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ด แล้วผมก็เฮ็ด ปลูกเห็ดนี่มาเป็นปีที่สองครับเนาะปีปีกายนี่ก็ปลูกไปแล้วทีนึงครับปีนี้ก็ มาเฮ็ดโรงเรือนใหม่ก็มาปลูกใหม่ครับเนาะก็คือเว้นระยะห่างไปหลายเดือนเติบครับ ก็คือเริ่มโรงเรือนที่สองคือเฮ็ดใหม่ครับ ก็คือเฮ็ดโรงเรือนใหม่นะครับเนาะ ก็คือปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับ แต่โรงเรือนเฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดโครงสร้างไม้ไผ่ครับมีเศษไม้วัสดุ เก่าๆเนาะไม้เก่านะครับเนาะเฮาก็มาเฮ็ดได้ครับ ก็คือลดต้นทุนครับลงทุนในนี่ก็คือลงทุนแค่แค่ซื้อตะปูนะครับเนาะซื้อตะปูครับเพื่อมาพวกไม้พวกนี้เป็นไม้เก่าไม้เศษเศษไม้เก่าครับ เศษไม้เก่าที่มามาจากบ้านเก่าหลังเก่านะครับเนาะหรือมาจากบ้านหลังเก่าก็เก็บไว้ครับเก็บไว้ใส่อย่างพวกโครงหลังคาสิก็เป็นไม้ไผ่ครับสิเป็นไม้ไผ่ พลาสติกพวกนี้ก็คือซื้อมาแต่ปีที่แล้วนะครับเนาะปีนี้ก็คือมาใส่ซ้ำอีกได้ครับ พวกพลาสติกพวกผ้าสแลมก็คือซื้อมาแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้ก็เอามาใส่ซ้ำได้ ถือก็เป็นการลดต้นทุนไปครับเนาะซื้อแต่เพียงก้อนเชื้อครับ ซื้อซื้อแต่เพียงก้อนเชื้อเห็ดครับแล้วก็เห็ดก้อนเชื้อพวกนี้ก็สิได้ประมาณหกเจ็ดเดือนครับก็คือสิให้ผลผลิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะพอมันออก พอเฮาล้างหน้าแล้วก็เพิ่นพักโตแล้วก็ออกดอกเฮาเก็บดอกแล้วก็ให้เพิ่น พักโตไปอีกครับล้างหน้าพักโตแล้วก็ออกดอกอีกไปเรื่อยๆครับก็คือประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับเราสิได้ผลผลิตครับ กับบ่มีเสือล่าบ่มีหยังลงนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มี ผมรู้เล็กน้อยนะครับเนาะมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ใดสนใจสิปลูกเห็ดนะครับเนาะก็คือเห็ดโรงเรือนก็เห็ดบ่ยากครับโรงเรือนก็คือหาเศษวัสดุเก่าๆนะครับพวกไม้เก่าพวกไม้ไผ่นะครับผู้ใดมีกอไผ่นะครับเนาะหรือถ้าบ่มีกอไผ่ก็ไปซื้อก็บ่บ่แพงหรอกครับไม้ไผ่นะครับเนาะมาเฮ็ดโครงสร้างครับคือของผมไม้พวกนี้ก็คือมันอยู่ในสวนป่าของผมเองนะครับเนาะคือไปตัดมาจากสวนป่านะครับที่ผมลงคลิปให้เบิ่งนะครับมันสิมีไม้ให้ใส่หลากหลายครับมีไม้น้อยไม้ใหญ่ครับก็ถือว่าโชคดีที่มีสวนป่าให้มีไม้ใส่ครับผมไม้คือคือเสาสิผมก็ไปตัดมาจากสวนป่านะครับเนาะเอามาเฮ็ดโครงสร้างมาเฮ็ดต้นเสาครับก็คือเศษไม้พวกนี้ก็มาจากบ้านเก่าที่รื้อถิ่มไปนะครับก็เก็บไว้ใส่ครับผมครับก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะมีสาระดีๆก็สิมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ใดมีความรู้ใหม่ๆนะครับเนาะก็มาแชร์ประสบการณ์ครับแลกเปลี่ยนกันครับผมคอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ติชมได้นะครับเด้อเฮ็ดคลิปแบบใดพี่น้องมักแบบใดนะครับนอกกติชมคอมเมนต์มาแนะนำครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับให้โชคให้หมานสุขสุขคนครับผมสบายดีครับ